ในช่วงที่ผมกำลังทำคลิปนี้อยู่ Avatar The Last Airbender ฉบับ Live Action ของทาง Netflix มันประมาณอีก 2 วันเข้า แต่ตอนที่ทุกท่านได้ดู มันก็น่าจะประมาณ 2 วันที่แล้ว หรือไม่ก็อาทิตย์ที่แล้ว ซึ่งผมอาจจะไม่เคยบอก Avatar The Last Airbender เรื่องนี้เป็นการ์ตูนอีกหนึ่งเรื่องครับที่ผมเคยดูเมื่อนานมาแล้ว ตั้งแต่ที่เพิ่งเคยซื้อ Netflix เป็นครั้งแรก แล้วก็ติดหนึบมากๆ ตอนนั้นจำได้ว่ายังไม่มีพากย์ไทยเลยด้วยซ้ำ ผมเลยถือโอกาสที่มันกำลังมีซีรีส์ on air อยู่ กลับมารำลึกความหลังกันหน่อยว่าอวตารในอวตาร The Last Airbender มันคืออะไรกันแน่ และมันมีต้นกำเนิดยังไง เพราะงั้นคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของ Avatar The Last Airbender เณรน้อยเจ้าอภินิหาร ผมเลยชอบชื่อไทยจริงๆ ขอเริ่มจากทำความรู้จักกันก่อนละกันนะครับ Avatar The Last Airbender ตัวมันเป็นการ์ตูนที่ค่อนข้างเก่า on air ตอนแรกเมื่อราว 18 ปีที่แล้ว จริงๆนะช่วงเวลาที่ผมกำลังทำสคริปต์นี้อยู่ ในตอนที่ตัวซีรีส์ของทาง Netflix ออก มันก็ครบ 19 ปีพอดี ซึ่งดั้งเดิมแล้ว ก่อนที่จะถูกนำมาลงให้ Netflix ตัวเรื่องมันเป็น original ที่ฉายอยู่ในช่อง Nickelodeon อารมณ์ประมาณ Cartoon Network นั่นแหละครับ แต่อาจจะไม่ได้แพร่หลายในบ้านเราเท่า พวกการ์ตูนในช่องเคเบิลอย่างบูมเมอแรงที่เราได้ดูกัน ส่วนใหญ่ก็เป็น Cartoon Network ทั้งนั้น ซึ่งนอกจากอวตารแล้ว original ของ Nickelodeon ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีที่สุด น่าจะเป็น SpongeBob SquarePants ครับ อีกหนึ่งสุดยอดซีรีส์การ์ตูนตลอดกาล ตัว Avatar The Last Airbender ได้รับความนิยมอย่างมหาศาลมากๆครับ ทั้งในด้านของธุรกิจที่มียอดผู้ชมกันมากกว่า 1 ล้านคนเมื่อมีตอนใหม่ออกมาคือในตอนนั้นทีวียังเป็น 4:3 อยู่เลยนะครับ และถึงจะจบไปแล้ว มันก็ยังได้รับความนิยมเรื่อยมาครับ สังเกตได้จากตอนที่มันถูกนำมาลง Netflix ตอนนั้นตัวเรื่องก็กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง หรือในด้านของคำวิจารณ์เองที่ในปัจจุบันเนี่ยผู้ชมค่อนข้างให้น้ำหนักมาก เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ตัดสินว่าจะดูไหม อย่างในมะเขือเน่านะครับ ลองไปดูกันได้เรตติ้ง 100% โดยหนึ่งในนักวิจารณ์บอกว่า Avatar The Last Airbender เป็นการ์ตูนที่ต้องดูสักครั้งในชีวิต ซึ่งด้วยความสำเร็จต่างๆ นานา มันก็เลยไม่แปลกครับที่มันจะมีการต่อยอดมากมาย ที่บอกไปตรงนี้เลยครับ ยกเว้นพวกนิยายกับ comic นะครับ ส่วนใหญ่คือสวัสดิ์ทั้งนั้น อย่างเช่นเกมล่าสุดที่เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานมานี้ ประมาณปลายปีที่แล้ว Avatar The Last Airbender Quest for Balance คุณรู้หรือเปล่าครับว่ามันมีเกมนี้อยู่ในสารระบบด้วย ถ้าดูจากภาพ ผมไม่ต้องบอกนะครับว่าทำไมมันถึงแย่ ยุค Play 2 ชัดๆ มากับราคา 50 ดอลลาร์ โซนไทยถูกหน่อยประมาณ 900 บาท หรือที่ไม่พูดถึงไม่ได้กับเวอร์ชันคนแสดงแรกสุดครับ The Last Airbender ที่กำกับโดย M. Night Shyamalan ผู้กำกับเดียวกับ Sixth Sense หนึ่งในสุดยอดภาพยนตร์สยองขวัญหักมุม มาเลยทำให้ตัว The Last Airbender สยองขวัญไปตามๆกัน จริงๆ เห็นแววตั้งแต่ชื่อแล้วครับ ที่ตัวเรื่องเนี่ยหลีกเลี่ยงการใช้ชื่ออวตารเพื่อไม่ให้มันไปซ้ำกับของเจมส์คาเมรอน แต่เหตุผลหลักๆ มันก็มาจากเรื่องการ cast นักแสดงครับ เรื่องสัญชาติที่มีการนำคนขาวมารับบทตัวละครที่เป็นเอเชียตะวันออก มาเลยทำให้แฟนๆ เนี่ยไม่ค่อยพอใจอย่างมาก พร้อมกับบทที่ยับหมามากๆ ตัดยับทำให้ The Last Airbender มาต้องประสบกับปัญหาคำวิจารณ์ที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดินสุดๆ ผมเลยค่อนข้างแปลกใจครับที่มันมีการชุบชีวิตอวตารขึ้นมา ในปี 2018 Netflix ประกาศรีเมคอวตารฉบับคนแสดง ที่คราวนี้ให้ผู้สร้างมาเป็น showrunner ได้คนทำเพลงเดิมมาทำเพลงให้ และจะพยายามไม่ทำการ whitewashing ให้คนขาวมารับบทตัวละครที่เป็นสัญชาติอื่น เป็นความผิดพลาดที่ทำให้แบบภาพยนตร์ กลายเป็นความอัปยศของ Nickelodeon ไป เรื่องราวคร่าวๆของ Avatar The Last Airbender มันจะเกี่ยวข้องกับอังครับ เณรอายุน้อยคนหนึ่งในกลุ่มผู้ควบคุมสายลม Airbending ที่หลังจากได้ทราบหน้าที่ของตนเองในฐานะอวตารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้นำพาและผู้ปกป้องสันติสุขและความสมดุลของโลก อังเขาเลือกที่จะหนีไปครับ โดยไม่ทราบเลยว่าในตอนนั้นกลุ่มของเขาได้โดนผู้ควบคุมไฟโจมตี ล้างบาง เหลือเพียงแค่ตัวอังคนเดียวเท่านั้น ที่เป็นผู้ควบคุมสายลมคนสุดท้าย The Last Airbender ซึ่งเหตุการณ์ล้างบางในครั้งนี้ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามที่ยาวนานกว่า 100 ปี และเรื่องมันก็ยิ่งทรหดไปมากกว่านั้นครับ จากที่ระหว่างการหนีออกจากบ้านของอัง ตัวเขาได้ไปเจอกับพายุขนาดใหญ่บริเวณขั้วโลกใต้ มาเลยทำให้อังเผลอใช้พลังอวตารของตนเอง และแช่แข็งตัวเขาไว้อยู่ในภูเขาน้ำแข็ง ก่อนจะถูกปลุกขึ้นมาเมื่อเวลาผ่านไป 100 ปี มาเลยทำให้อังเขาต้องออกเดินทางเพื่อเติมเต็มโชคชะตาของเขาครับในฐานะอวตารและหยุดสงครามที่ดำเนินมากว่า 100 ปีนี้ซะ ตัว Avatar The Last Airbender หรือในชื่อภาค The Legend of Aang ตัวมันจะมีด้วยกัน 3 บทด้วยกันครับ เป็น 3 ซีซั่น น้ำ ดิน ไฟ ที่ในแต่ละภาค มันก็จะเป็นเรื่องราวการเดินทางของอังกับกลุ่มของเขา ออกเดินทางท่องโลก เพื่อไปเรียนวิธีการควบคุมธาตุต่างๆ เรียงตามภาคเลย พร้อมกับได้เจอเรื่องราวต่างๆ ด้วย ในแบบซีรีส์ Live Action มันก็น่าจะอิงมาจากบทแรกครับ น้ำ ที่จะเล่าช่วงตอนที่อังตื่นขึ้นมา และทำการออกเดินทางไปเรียนการควบคุมธาตุน้ำ รวมถึงต้องรับมือกับการไล่ล่าของอาณาจักรไฟด้วย เด่นๆเลยคือซูโกะเจ้าชายของอาณาจักรไฟ ที่สำหรับคนที่ไม่เคยดู ผมเชื่อว่าคุณจะไม่ชอบขี้หน้าซูโกะอย่างแน่นอน ทั้งชั่ว เอาแต่ใจ เป็นเด็กมีปัญหา แต่ถ้าคุณไปดูแบบการ์ตูนจนจบนะครับ หรือถ้าโชคดีแบบซีรีส์ได้ทำจนจบ ผมบอกเลยว่าซูโกะเนี่ย คือหนึ่งในตัวละครที่มี character development ที่เทพที่สุดในวงการการ์ตูนเลย แรกๆอาจจะเกลียด แต่พอหลังๆผมเชื่อว่าคุณจะนับซูโกะเป็น my boy เลยครับ นี่เพื่อนกู ทีนี้พอเรารู้จักข้อมูลคร่าวๆกันไปแล้ว ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่มันลึกลงไปกว่านี้หน่อย ในโลกของอวตารมันมีสิ่งที่เรียกว่าการ bending อยู่ครับ เป็นศาสตร์ที่มนุษย์ใช้ในการควบคุมธาตุต่างๆในโลก สามารถใช้ได้ทั้งในชีวิตประจำวันหรือในการต่อสู้ แบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ธาตุด้วยกัน คือไฟ ลม น้ำ และดิน มนุษย์แต่ละคนจะเกิดมาพร้อมกับความสามารถในการควบคุมธาตุใดธาตุหนึ่ง ตรงนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันแบ่งยังไง แต่น่าจะมาจากสายเลือดเป็นหลัก เพราะคนที่อยู่ในเผ่าไฟ ลูกที่เกิดมาก็จะมีความสามารถในการควบคุมไฟ เกิดในเผ่าน้ำก็จะควบคุมน้ำได้ เป็นไปแบบนี้ อย่างไรก็ตาม โลกของอวตารมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถควบคุมธาตุได้นะครับ มันก็มีมนุษย์บางคนอยู่เหมือนกัน ที่เกิดมาโดยไม่มีความสามารถในการควบคุมธาตุ ซึ่งศาสตร์ bending เหล่านี้เนี่ย มันจะถูกใช้ผ่านท่าทางของร่างกายครับ เป็นเหมือนกับการรำ เป็นเหมือนกับกระบวนท่า เป็นวิทยายุทธ ศิลปะการต่อสู้ ที่แต่ละธาตุมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปด้วย ขึ้นอยู่กับคุณลักษณะของธาตุนั้นๆ ขึ้นอยู่กับว่า progenitor สิ่งที่ใช้การควบคุมธาตุเหล่านั้นดั้งเดิมมันเป็นตัวอะไร มังกร ตัวตุน ไบซัน ปลาคาร์ฟ ซึ่งบางธาตุมันจะต้องอาศัยแหล่งกำเนิดที่อยู่ด้านนอกร่างกายด้วยครับ แล้วจึงค่อยใช้กระบวนท่าในการควบคุมอีกทีหนึ่ง อย่าง water bending การควบคุมน้ำ มันก็จะต้องอาศัยแหล่งน้ำด้วย หรือดิน earth bending มันก็ต้องเหยียบอยู่กับพื้น หรือต้องมีพื้นดินให้คอยควบคุม ส่วนที่พิเศษหน่อยเนี่ยก็คือไฟครับ ไฟ bending ที่ผู้ใช้ต้องทำการควบคุมความเกลียดชังในร่างกายของตนเองเพื่อสร้างเป็นไฟขึ้นมา เคยได้ยินคำว่าความเกลียดชังเป็นเหมือนกับเพลิงที่เผาผลาญจิตใจของตนเองไหมครับ มันเป็นอะไรประมาณนั้น ซึ่งกระบวนท่าของแต่ละธาตุเหล่านี้ มันคืออีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมชอบอวตารมากๆครับ จากที่เราสามารถเห็นวัฒนธรรมของแต่ละประเทศได้ผ่านศาสตร์การ bending ผู้คนที่มีความสามารถในการควบคุมธาตุทั้ง 4 หลักๆ แล้ว พวกเขาจะอาศัยอยู่ในประเทศที่มีความเกี่ยวข้องกับธาตุนั้นๆครับ อย่างไฟก็จะอาศัยอยู่ใน Fire Nation ประเทศแห่งเพลิง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของโลก ลม คนพวกนี้จะเป็นเผ่าเร่ร่อน Air Nomad เดินทางไปตามกระแสลม หรือไม่ก็อยู่บนภูเขาเป็นพวกนักบวช น้ำอาศัยอยู่ใน Water Tribe ที่เป็นเหมือนกับชนเผ่า บริเวณขั้วเหนือขั้วใต้ของโลก และดิน Earth Kingdom ที่จะอาศัยอยู่บนแผ่นดินใหญ่เป็นหลัก แต่มันก็ยังไม่ได้หมดเท่านี้ครับ ในธาตุทั้ง 4 มันยังมีบางเคสที่ตัวมันสามารถแยกย่อยเปลี่ยนรูปแบบได้อีก เป็นการ bending แบบพิเศษ หรือทำการสร้างเป็นความสามารถเฉพาะที่มีแค่ในธาตุนั้นๆขึ้นมา อย่างไฟที่ดังเดิมแล้วมันก็เป็นศาสตร์ที่เรียกได้ว่า มีพลังทำลายล้างสูงที่สุดแล้ว แต่ถ้าหากผู้ใช้ยังสามารถควบคุมมันได้ดีกว่านั้น เข้าใจถึงรากฐานได้จริงๆ พวกเขาก็สามารถแยกย่อยออกเป็น2แบบได้อีก คือ combustion bending ศาสตร์การควบคุมการเผาไหม้ที่มันจะรุนแรงกว่าไฟธรรมดามากๆ ลักษณะเป็นลำแสงระเบิดที่ถูกปล่อยออกมาจากกลางหน้าผาก หรือไม่ก็ lightning bending ศาสตร์การควบคุมสายฟ้าที่ผู้ใช้สามารถสร้างสายฟ้าขึ้นมาได้ โดยนอกจากนี้ไฟ bending มันยังมีข้อสังเกตอื่นด้วย ที่ตัวสีของเปลวเพลิง มันจะเป็นตัวบ่งบอกความร้อน ถ้าสีฟ้าก็จะร้อนกว่าสีส้มหรือแดง ต่อมาคือลม ศาสตร์ที่เน้นไปในด้านของการหลบหลีกและความเร็วเป็นหลัก โดยถึงแม้ตัวมันจะไม่ได้มีพลังทำลายล้างสูงมาก หรือสามารถทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ แต่ Airbending ตัวมันก็ถือได้ว่าเป็นศาสตร์ที่มีอิสระมากที่สุดแล้วครับ ซึ่งใครที่สามารถ master มันได้ คนคนนั้นก็จะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับสายลม ถึงแม้จะฟังดูเบียวหน่อยนะครับ แต่มันก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ โดยคนเหล่านี้ พวกเขาจะสามารถบินได้อย่างอิสระเลยครับ เข้าถึงการไร้น้ำหนักอย่างแท้จริง หรือถัดมาน้ำศาสตร์ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างหลากหลายไม่ตายตัวครับ มีอิสระมากๆ แม้มันจะไม่เท่ากับลมก็ตาม ถึงอย่างนั้น Water Bending ก็เป็นศาสตร์ที่มี potential สูงมากๆ จะเก่งโคตรๆหรือแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำในบริเวณนั้น สามารถแยกย่อยออกเป็น2แบบ คือความสามารถในการใช้น้ำในการรักษา หรือไม่ก็การควบคุมเลือด blood bending ที่ใน lore เนี่ยถือได้ว่ามันเป็นศาสตร์การควบคุมน้ำที่สูงที่สุดแล้ว หรือสุดท้ายดิน ค่อนข้างคล้ายกับน้ำครับที่ขึ้นอยู่กับแหล่งกำเนิดเป็นหลัก แต่ก็อาจจะไม่ได้ร้ายแรงเท่า เป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างสมดุลทั้งในเรื่องของการโจมตีและป้องกัน สามารถแยกย่อยออกเป็น2แบบ คือ Metal Bending ศาสตร์ที่ใช้ในการควบคุมโลหะต่างๆ ไม่ได้สร้างขึ้นมาเองครับ แต่พวกเขาจะสามารถจับ บิด ฉีกโลหะแข็งๆได้เหมือนกับกระดาษ หรือไม่ก็ lava bending ที่ทำให้ผู้ใช้สามารถควบคุมหินหลอมเหลวได้ เป็นการเพิ่มความสามารถการโจมตีขึ้นไปอีก เพราะว่านอกจากไฟลมน้ำและดินเนี่ย มันก็ยังมีธาตุที่ 5 ด้วยนะครับ ถูกเรียกว่าการควบคุมพลังงาน energy bending พลังงานในที่นี้หมายถึงพลังงานในร่างกายนะครับ พวกคิพวกฉีอะไรแบบนั้น ซึ่งศาสตร์นี้มันถือได้ว่าเป็นศาสตร์ที่ดั้งเดิมที่สุดในโลกของอวตารแล้ว ตาม lore ตามเนื้อเรื่อง ในยุคแรกเริ่มเนี่ยมันมีเพียงแค่ศาสตร์การควบคุมพลังงานเท่านั้น ก่อนจะแยกย่อยแตกแขนงเป็นธาตุต่างๆ ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปศาสตร์นี้มันก็ได้หายสาบสูญไปครับ นอกจากนี้ Energy Bending มันยังถือได้ว่าเป็นศาสตร์ที่อันตรายที่สุดใน Bending Arts ทั้งในแง่ของผู้ใช้และผู้ถูกใช้ จากที่มันจะเป็นการควบคุมพลังงานที่ไหลเวียนในร่างกายมนุษย์ทำให้คนคนนั้นจะใช้ศาสตร์ Bending ได้ หรือจะทำให้ใช้ไม่ได้ก็ได้ อย่างไรก็ตามศาสตร์นี้ มันก็ไม่ใช่ศาสตร์ที่คนธรรมดาจะใช้ได้ครับ คือตามปกติแล้ว มนุษย์คนหนึ่งจะควบคุมได้เพียงแค่ธาตุธาตุเดียวเท่านั้น ไม่นับรวมธาตุพิเศษ อย่างไฟ พวกเขาก็สามารถควบคุมได้ทั้งไฟกับสายฟ้า แต่จะควบคุมนอกเหนือจากนี้ไม่ได้ พวกน้ำ ดิน ลม ยกเว้นเพียงแค่มนุษย์คนเดียวในโลกที่สามารถควบคุมได้ทั้ง4ธาตุ เหล่าอวตาร คำว่าอวตารมันเป็นคำมาจากภาษาสันสกฤตครับ หมายถึงการจุติของเทพจากสวรรค์ หรือภพภูมิที่มันสูงกว่า มายังโลกเบื้องล่าง หรือก็คือโลกมนุษย์ เพื่อกระทำการอะไรบางอย่าง แตกต่างกันออกไปในแต่ละยุคสมัย กล่าวคือ มันคือการที่ดวงจิตดวงหนึ่งย้อนกลับมาเกิดใหม่เรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป อวตารใน The Last Airbender ก็คือแบบเดียวกันเลย พวกเขาคือกลุ่มคนที่เกิดมาจากดวงวิญญาณดั้งเดิมเพียงแค่ดวงเดียว วนเกิดกันไปซ้ำไปซ้ำมาเมื่อเวลาผ่านไป โดยอวตารนั้น พวกเขาเป็นร่างกายภาพร่างเดียวในโลกครับที่สามารถควบคุมได้ถึง4ธาตุ และมีหน้าที่ที่ค่อนข้างชัดเจน แม้เวลาจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน เกิดตายกี่ครั้ง คนเหล่านี้จะต้องเรียนรู้การควบคุมธาตุทั้ง4ให้ชำนาญ และคอยใช้มันปกป้องสันติสุขและความสมดุลระหว่าง4อาณาจักร รวมถึงต้องคอยดูแลการเชื่อมต่อระหว่างโลกกายภาพและโลกของเหล่าวิญญาณด้วย วัฏจักรการเกิดใหม่ของเหล่าอวตารมันเป็นสิ่งที่มีมานานมากแล้วครับ ย้อนกลับไปเมื่อราว 10,000 ปีก่อน เกิดใหม่มาแล้วหลายครั้ง อาจจะราวๆ 180-200 คน ถ้าตีซะว่า 200 ครับ อังเขาคือการกลับชาติมาเกิดครั้งที่ 199 เพราะงั้นแล้วเหล่าอวตารพวกเขาจึงไม่ใช่สิ่งใหม่ในโลกใบนี้ แต่เป็นอะไรที่เก่าแก่มากๆ จนมันมีพิธีการ ประเพณี ขนบธรรมเนียม มารยาทการวางตัว ที่มันเกี่ยวข้องกับอวตารเกิดขึ้นหลายอย่าง แต่ที่มันเด่นที่สุดก็น่าจะเป็นการหาตัวอวตารในแต่ละประเทศครับ ที่พวกเขาจะมีกระบวนการชี้ตัวตนใหม่ของอวตารที่แตกต่างกันไป อย่างลมก็จะเป็นการให้เด็กแรกเกิดทำการเลือกของเล่น4ชิ้น ที่พวกมันเคยเป็นของอวตารก่อนหน้าและก่อนหน้า หรือดินจะเป็นการดูผ่านการคำนวณทางธรณีวิทยา ที่จะเริ่มระบุจากวงกว้าง แล้วค่อยแคบลงมาเรื่อยๆ จนเหลือเพียงแค่บ้านหลังเดียวทำให้ทราบว่าอวตารกลับมาเกิดใหม่เป็นลูกของครอบครัวนี้ แต่ใดๆก็ตาม มันก็ยังมีวิธีอื่นอีกนะครับ หรือเป็นเหตุการณ์บังเอิญที่เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน อย่างมันมีอวตารคนหนึ่งที่ได้ใช้ศาสตร์ควบคุมธาตุอื่นนอกจากธาตุหลักของตนเอง ตอนอายุ 4 ขวบ ผู้ใหญ่ที่เห็นเลยต้องพาเข้าพิธีระบุตัว โดยเมื่อเราสามารถระบุตัวตนของอวตารได้แล้ว มันก็ยังมีธรรมเนียมอื่นอีก อย่างตามปกติ กว่าที่พวกผู้ใหญ่จะบอกเด็กเหล่านั้นว่าพวกเขาเป็นอวตารกลับชาติมาเกิด ก็ต้องอายุประมาณ 16 ปีได้ เพื่อมาสอดคล้องกับภาระมากมายที่พอจะต้องเผชิญนะครับ แต่ว่านี่มันก็ไม่ใช่กฎที่มันเข้มงวดอะไรขนาดนั้น ถ้าพลังแรงจริงตั้งแต่เกิดก็สามารถบอกได้เลย อย่างมันมีคนหนึ่งเหมือนกัน ที่ความทรงจำในชาติที่แล้วเนี่ยมันชัดเจนมากจนต้องบอกเพื่อไม่ให้เกิดความสับสน หรือไม่ก็ในกรณีของอังครับ ที่ถูกบอกตอนอายุ 12 ขวบ เนื่องจากในตอนนั้นเนี่ยมันมีสงครามเกิดขึ้น และโลกต้องการอวตารเพื่อหยุดสงครามนี้ ทีนี้มันก็อาจจะมีคนสงสัยว่าถ้าอวตารมันเกิดขึ้นในชาติใดชาติหนึ่ง ชาตินั้นมันจะทรงพลังกว่าหรือเปล่า หรือมันมีกรณีที่อวตารทำชั่วไหม พยายามผลักดันให้ประเทศของตนเองยิ่งใหญ่ขึ้น ในส่วนของคำถามที่ว่าทำชั่วได้ไหม อันนี้ผมตอบไม่ได้ครับ แต่ละคนมีนิยามความดีความชั่วแตกต่างกัน แต่ผมขอยกตัวอย่างในกรณีของอังละกันครับ ทุกท่านน่าจะทราบดี ตัวอังเขาเป็นนักบวช แต่อวตารก่อนหน้านี้ เขาก็ได้บอกกับอังเหมือนกันว่าให้ทำทุกอย่างเพื่อโลกใบนี้ แม้มันจะขัดกับสิ่งที่ตนเองเคยถูกสั่งสอนมาก็ตาม และเราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่า ตัวตนของอวตารมันคือร่างกายภาพของแสงและความสงบสุข เพราะงั้นแล้วถ้าจะมีอวตารทำชั่ว มันก็น่าจะมีระบบป้องกันอยู่แล้ว แถมตัวตนในอดีตต่างๆ คงไม่ยอมให้ทำเช่นนั้นด้วย หรือไม่ในส่วนการเกิดของอวตารกับชาติใดชาติหนึ่ง ตรงนี้มันผูกมัดได้ไหม แบบพยายามทำให้อวตารเกิดแค่ในประเทศไฟเท่านั้น คำตอบคือไม่ได้ครับ เนื้อเรื่องบอกไว้ชัดเจนแล้ว ชาติถัดไปของอวตารพวกเขาจะไม่เกิดซ้ำที่กับชาติที่แล้ว จริงๆ ตรงนี้มันมีวัฏจักรที่เรียงตามอยู่ด้วย ไฟ ลม น้ำ และดิน กล่าวคือ ถ้าอวตารชาติที่แล้วเกิดในเมืองไฟ ชาติถัดไปพวกเขาจะเกิดในเมืองลม ถัดไปเกิดในเมืองน้ำ ต่อด้วยดิน แล้วจึงค่อยกลับไปไฟ วนแบบนี้ตามลำดับ มันเลยไม่เคยมีเหตุการณ์ที่อวตารจะเกิดในประเทศเดียวติดต่อกัน แต่ทั้งนี้ผมก็อิงมาจากในการ์ตูนครับ ผมไม่ทราบว่าในนิยายหรือ comic มันมีไหม โดยนอกจากนี้ไอ้วัฏจักรดังกล่าวเนี่ย มันยังเป็นลำดับของศาสตร์ bending ที่อวตารควรจะต้องเรียนตามด้วยครับ เกิดในไฟก็ควรเรียนลมเป็นธาตุที่ 2 น้ำเป็นธาตุที่ 3 และดินเป็นธาตุสุดท้าย แต่ก็เช่นเดิมครับลำดับดังกล่าวมันไม่ใช่เรื่องที่ซีเรียสอะไรขนาดนั้น พลังของอวตารมันแทบจะไร้ขีดจำกัดเลยครับ สามารถควบคุมทั้ง4ธาตุได้ไม่พอ แต่พวกเขาสามารถอยู่ในร่างที่เหนือกว่านั้นได้ เรียกว่าสถานะอวตารหรือ avatar state ในร่างนี้เหล่าอวตารจะมีพลังมากขึ้น และเข้าถึงความสามารถของชาติก่อนๆได้ทำให้พวกเขาสามารถใช้กระบวนท่าต่างๆ ได้อย่างเชี่ยวชาญ แม้จะไม่เคยเรียนมันมาก่อนเลยก็ตาม ซึ่งร่างนี้มันจะเกิดขึ้นได้อย่างอัตโนมัติครับ ถ้าอวตารคนนั้นได้รับบาดเจ็บ หรืออยู่ในสถานการณ์ที่มันคับขันมากพอเป็นเสมือนกับระบบป้องกันตัว อย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดคือในกรณีของอังครับ ในตอนที่เขาตกลงไปในมหาสมุทรร่างของอังก็ได้ใช้งาน avatar state และแช่แข็งตัวเองเอาไว้แบบนั้น ทว่าการใช้งานในรูปแบบนี้ มันก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องดีเสมอไปครับ แม้แน่นอนมันอาจจะทำให้ตัวอวตารรอด แต่พวกเขาก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลยทำให้พวกเขาไม่ทราบว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นมันจะมากน้อยแค่ไหน หรือมันจะส่งผลอะไร ก็อย่างในกรณีของอังที่มันได้ทำให้เขาหลับไปนานถึง 100 ปี ยังไม่รวมเรื่องจุดอ่อนร้ายแรงที่สุดด้วย อย่างไรก็ตามครับ ถ้าอวตารฝึกฝนมากพอ พวกเขาก็จะสามารถคงสติไว้ได้ และสามารถใช้งานร่างนี้เมื่อไหร่ก็ได้ตามแต่ปรารถนา เรียกได้ว่าอวตารที่สามารถควบคุม avatar state ได้ พวกเขาเป็นคนที่ทรงพลังที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ แทบไม่มีอะไรจะสังหารเขาได้แล้ว และถึงตายก็กลับมาเกิดใหม่ได้อยู่ดี ทว่าใน avatar state มันก็ดันมีจุดอ่อนร้ายแรงอยู่จุดหนึ่งครับ คือถ้าหากพวกเขาถูกสังหารในร่าง avatar state นี้ วิญญาณของอวตารมันก็จะหายไปอย่างสมบูรณ์ และไม่มีการเกิดใหม่อีกเลย มันเลยทำให้อวตารจะกลับมาจุติได้ก็ต่อเมื่อพวกเขาตายขณะที่ไม่ได้อยู่ใน avatar state เท่านั้น ทีนี้พอทราบถึงจุดจบไปแล้ว เรามาเท้าความถึงจุดเริ่มต้นของเหล่าอวตารกันดีกว่า จุดกำเนิดของอวตารนั้นมันต้องย้อนกลับไปเมื่อ 10,000 ปีก่อนครับ สมัยที่โลกมนุษย์รวมอยู่กับโลกวิญญาณ คือทั้งสองโลกมันเชื่อมกันอยู่ ตอนนั้นมันมีคนคนหนึ่งชื่อว่าวาน เขาเป็นมนุษย์ที่ได้ถูกเนรเทศออกจากเมืองตัวเองโทษฐานที่เขาได้ขโมยพลังการควบคุมไฟมาแล้วไม่คืน คือในเรื่องเนี่ยดั้งเดิมแล้วพลังการควบคุมธาตุต่างๆ มันจะอยู่กับสัตว์ประเภทหนึ่งชื่อว่า Lion Turtle และบนหลังเต่านี้ก็จะมีเมืองของมนุษย์อยู่ แบ่งออกเป็น 4 ตัวด้วยกัน 4 เมือง โดยเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์ออกล่า พวกเขาก็จะได้รับพลังการควบคุมธาตุจากเต่าครับ และพอล่าเสร็จก็ค่อยนำมาคืน สิ่งที่วานทำคือเขาไม่คืน โดยเหตุนั้นมันก็เลยทำให้เขาโดนเนรเทศออกไป ทำให้เขาต้องเร่ร่อนอยู่ในดินแดนของเหล่าภูตวิญญาณ เป็นที่ที่เรียกได้ว่าอันตรายมากๆสำหรับมนุษย์ ในตอนแรก วานเขาอยากจะไปอาศัยอยู่ในเมืองของเหล่าภูตครับ เพราะว่าจากที่เขาเป็นมนุษย์ และมนุษย์ก็เป็นพวกเห็นแก่ตัว เขาเลยถูกปฏิเสธ ซึ่งมันก็จริงครับ วานในตอนนั้นเนี่ยเห็นแก่ตัวมากๆ แถมตอนโดนปฏิเสธ วานก็ขู่จะทำร้ายพวกวิญญาณอีก แต่ทว่าไม่นาน มันก็มีจุดที่ทำให้วานเนี่ยคิดได้ ตอนนั้นวานเขาได้ไปเจอกับสัตว์วิญญาณตัวหนึ่งเข้า และด้วยความที่ไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว วานเลยคิดจะไปกินสัตว์ตัวนั้นครับ เพราะว่าพอมองใกล้ๆ เขาก็กลับรู้สึกสงสารมันอย่างบอกไม่ถูก และได้ปล่อยมันไป ก่อนที่เขาจะได้เจอเข้ากับกลุ่มของมนุษย์ที่เป็นผู้วางกับดักไว้ วานเลยพยายามหลอกล่อความสนใจของมนุษย์เหล่านั้นมาที่ตัวเอง แม้ในตอนนั้นเนี่ยเขาจะไม่เหลือเรี่ยวแรงแล้วก็ตาม ซึ่งวีรกรรมนี้ครับ มันก็ได้ทำให้วานเนี่ยถูกยอมรับและพาเข้าเมืองไปทำให้ตัวเขาตั้งมั่น จะปรับตัวอยู่ร่วมกับวิญญาณให้ได้ วานได้ฝึกการใช้ไฟของเขามาตลอดหลายปีครับ จนมันกลายเป็นมากกว่าพลังพิเศษ มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขาไปแล้ว โดยเขาได้ใช้พลังนั้นคอยปกป้องเหล่าภูตวิญญาณจากมนุษย์ด้วยกันเอง จนณจุดหนึ่งครับ วานเขาได้ออกเดินทางไปหาเมืองใหม่ ทว่าระหว่างการเดินทางนั้น วานเขาก็ได้ไปเจอกับเทพสององค์สู้กันครับ ได้แก่ราวา ตัวตนแห่งแสงและความสงบสุข กับวาตู ตัวตนแห่งความมืดและความโกลาหล ซึ่งด้วยความไม่รู้ถามไปแล้วแต่ก็โดนบอกว่าไม่ให้ยุ่ง วานจึงได้ถูกวาตูหลอก ทำให้เขาเผลอช่วยมันออกจากพันธนาการ วานเขาจึงอยากจะแก้ไขความผิดของตนเองโดยการช่วยราวาสู้ เพราะว่าเขาก็ดันถูกปฏิเสธ วานเลยทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากต้องเดินทางต่อตามเป้าหมายเดิม ที่เมื่อเขาถึงเมืองนั้นแล้วเป็นเมืองแห่งลม เขาก็พบกับวาตูพอดี ที่เรียกได้ว่าแค่การมีอยู่ของมันเนี่ย มันก็สามารถทำให้เหล่าวิญญาณใกล้ๆคลั่งได้แล้ว วานจึงต้องพยายามใช้พลังของตนเองขับไล่วาตูไป แต่มันก็ไม่ได้ผลครับ จนราวาเนี่ยได้มาถึงพอดีและขับไล่วาตูไปได้ทว่าในตอนนั้น วานเขาก็สัมผัสได้ครับ ว่าราวาในตอนนี้อ่อนแอลงอย่างมาก วานเลยบอกว่าจะช่วยอีกครั้ง เพราะว่าเขาจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้ วานเลยไปขอพลังการควบคุมธาตุจากเหล่าเต่าสิงโต ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนทำมาก่อน และได้ฝึกกับราวาตลอดหลายปีครับ จนเมื่อถึงศึกตัดสิน ในตอนนั้นแม้ตัวเขาจะสามารถควบคุมได้สีธาตุแล้ว แต่แค่ตัววานเองเข้าสู้วาตูไม่ได้ครับ หรือแม้แต่ราวาเองก็เช่นกัน ที่ตอนนี้เนี่ยอ่อนแอมากๆแล้ว ทั้งสองจึงต้องร่วมมือกันครับ ราวาจึงเข้ารวมจิตกับวานอย่างถาวรทำให้เขาสามารถกักขังวาตูได้สำเร็จ พร้อมกับปิดทางเชื่อมโลกวิญญาณ เพื่อกันไม่ให้มีมนุษย์คนไหนจะทำผิดพลาดแบบเดียวกับเขาอีก ซึ่งนับตั้งแต่ตอนนั้น วานก็ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมความสงบสุขและความสมดุลของสองโลกทว่าวานเขาก็ทำไม่สำเร็จครับ มันมีสงครามเกิดขึ้นระหว่างมนุษย์ด้วยกันเอง และได้ตายลงกลางสนามรบ ซึ่งในลมหายใจสุดท้ายของเขา ราวาก็บอกว่าทั้งสองจะอยู่ด้วยกันตลอดไป และจะไม่มีวันยอมแพ้ ซึ่งณวินาทีที่วานตาย มันคือจุดเริ่มต้นการเกิดใหม่ของอวตารครับ ในฐานะของผู้นำมาซึ่งแสงและความสงบสุขของทั้งสองโลก ซึ่งสาเหตุที่ดวงตาของอวตารเรืองแสงสีขาวตอนใช้ Avatar State มันก็มาจากพลังของราวาที่อยู่ด้านในนั่นเองครับ ซึ่งวัฏจักรการเกิดใหม่ของอวตารมันได้ดำเนินติดต่อกันมาร่วม 10,000 ปี จนมันได้ถูกขัดใน2ครั้งล่าสุด ที่ได้เกือบทำให้วิญญาณอวตารสิ้นสุดลง ครั้งแรกคืออังได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะอยู่ใน Avatar State ส่วนครั้งที่2คือโดนอะไรที่เรียกว่า Dark Avatar โจมตี ซึ่งก็คือคนที่ได้รวมวิญญาณเข้ากับวาตูนั่นเองครับ มีเป้าหมายในการรวม2โลกเข้าด้วยกันเพื่อสร้างความโกลาหล แต่ประเด็นมาอยู่ตรงที่ครั้งที่2แม้พลังของอวตารจะยังไม่หายไป แต่จากสิ่งที่เจอ มันก็ได้ทำให้วัฏจักรถูก reset ใหม่ทั้งหมด คือกลับไปเป็นคนแรกอีกครั้งเหมือนกับวาน เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน Legend of Korra นะครับ ภาคต่อของ Legend of Aang เล่าเรื่องอวตารคนถัดไปจากอัง คนที่ 200 ซึ่งจริงๆข้อมูลส่วนใหญ่ที่เกี่ยวกับจุดกำเนิดของอวตาร มันก็มาจากภาคนี้ทั้งหมด นั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของอวตารใน Avatar The Last Airbender ครับ มีข้อมูลของ Legend of Korra นิดหน่อย ซึ่งส่วนตัวผมอ่านมานะครับไม่ได้ดูเอง เพราะงั้นถ้าผิดตรงไหนก็บอกได้ เป็นไงครับ ทุกท่านได้ดูอวตารของ Netflix กันแล้วหรือยัง แล้วคนที่เคยดูแบบการ์ตูนคิดว่าภาคนี้มันโอเคไหม เรามาคุยกันได้ ส่วนผมต้องขอตัวไปดูก่อน ในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.